สวัสดีครับวันนี้กลับพบกับ Porjai Rider กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะฮะคลิปนี้ กลับมาอีกครั้งครับ กับเจ้าตัว CBR600RR นะฮะที่เคยทำการรีวิวไปนะครับวันนี้ก็ มาเที่ยวหามันนะฮะเดี๋ยวมาอัปเดตกันหน่อยว่ารถคันนี้เนี่ยทำอะไรไปบ้างนะครับผมเดี๋ยวพาดูรอบคัน เบื้องต้นก่อนแล้วกันนะครับ ก็สภาพโดยรวมนะฮะก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มครับสีก็เป็นสีดำอยู่แล้วนะครับล้อก็สีแดงโดยทั่วไปเลยนะครับ ทุกอย่างคง เหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพามาไล่ดูนะครับ เนาะ นี่ฮะถ้าใครจำได้นะครับก็เคยเอาไปลองขี่มานะครับ200กว่านะฮะ รถเก่าๆแบบนี้นี่ก็วิ่ง200นะฮะ เดี๋ยวเริ่มเลยนะฮะก็หลักๆก็เก็บงานครับผม พวกโครงอะไรพวกนี้เนาะ จากเดิมเนี่ยมันเป็นสีรูหรืออะไรสักอย่างนะครับ ก็ไปพ่นดำให้มันเนียนขึ้นนะครับนี่เก็บงาน ทั้งหมดเลยนะ เจ้าของคือรื้อออกแล้วก็เก็บสีให้ด้านในนะครับทั้งหมดเลยแล้วก็รวมถึง แกนโช้คเอ้ยไม่ใช่ดิตัวโช้คนะครับตัวนี้ก็ ทำสีใหม่เพราะไอเดิมเนี่ยจำได้ว่าลอกมาแล้วนะครับ นะฮะ ทั้งสองฝั่งนะครับ นี่ นะฮะทำสี ด้านในก็ทำสีนะครับเนี่ยตัวโครงนะครับ สีก็ ทั่วไปนะครับให้มันกลมกลืนกับตัวรถดุดันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ นี่ ถัดมาก็จะเป็น เจ้าตัว Quick Shifter นะครับ ก็เป็น Quick Shifter ของ Enser นะครับ นี่ ก็ใส่กับ เจ้าตัว CB 600 RR คันนี้นะครับ feel จะเป็นไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องไปลองกันนะฮะ ก็นี่ครับเนียนๆสวยงามนะครับ ไล่มาก็จะโหลดเพิ่มนะครับเจ้าของโหลดเพิ่มไปเท่าไหร่1 นิ้วนะครับนี่มันก็จะทำให้แบบดูด้านหน้าเราเนี่ยมันดูแบบเนียนๆหน่อยนะเพราะว่าถ้าใครที่ดูคลิปหรือว่าเนี่ยเท่าที่ผมจำได้นะครับเวลาเรา จากเดิมอะตอนเดิมอะ ตรงเนี้ยช่วงแก็บไอช่วงแก็บช่วงเนี้ยมันจะสูงนะฮะแล้วมันทำให้แบบรถดูแบบโด่งๆหน่อยแต่พอโหลดมาเนี่ย เห็นไหม นี่ ดูเนียนนะฮะ ดูเนียนๆขึ้นมานะครับ หล่อๆเลย ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของปั๊มนะครับ ตัวนี้ก็ ไป เปลี่ยนกันมาสับกับที่อื่นมานะครับคือพยายามให้มันเป็นใกล้เคียงกับอีกฝั่งหนึ่งเพราะก่อนหน้านี้มันเป็นเหมือนกระปุกนะฮะเป็นกระปุกเนาะ เป็นของแต่งนี่ก็ไปสับมาแบบเน้นเก็บเดิมนะฮะแต่ว่ายังไม่ได้ทำสีอะไรเลย ครับนี่การก็ประมาณนี้ แล้วก็กระจกนะครับใส่กระจกแต่ง ของอะไรนะ Racing Power นะฮะกระจกแต่ง Racing Power ก็ เก๋ๆนะครับจริงๆก็รถแนวนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นใส่กันนะฮะ แต่พอใส่เป็นแบบนี้ก็ดูแบบแปลกๆดีนะเหมือนมีหู นี่ ประมาณนี้ แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับที่เปลี่ยนหลักๆเลยก็คือ นี่ครับผม ท่อนะฮะ Arrow นะฮะ จากไหนครับเนี่ยท่อตัวนี้ <laughs> Arrow Lazada นะครับนี่ ก็อารมณ์แบบแนว MotoGP นะฮะ นี่แต่ว่าท่อที่ท้ายก็ยังอยู่นะนี่ ครับ <laughs> เจ้าตัวอะไรนะโมริวากินะฮะของแท้เลยนะฮะตัวนี้ แต่ตัวนี้เนี่ย Lazada นะฮะ <laughs> ก็ สวยๆครับสวยๆ ก็เดี๋ยวรอฟังเสียงกันแล้วกันนะว่าจะลั่นแค่ไหนนะฮะ หลักๆก็ประมาณนี้ครับ ส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรมากมายนี่ครับวันนี้ก็พากลับมาอัปเดตรีวิว กับเจ้าตัว Honda CBR 600 RR นะครับ ก็เป็นรถที่เก็บแล้วแหละ จริงๆเจ้าของเนี่ยมีอีกคันนึงนะฮะแต่มารีวิวไม่ทันนะครับกับนั่นก็คือเจ้าตัว CB 400 ปล่อยไปแล้วนะฮะ <laughs> เสียดายครับคันนั้น ไปเดี๋ยวไปฟังเสียงกันครับ เรียบร้อยฮะเป็นไงครับ Arrow Lazada นะฮะ แสบดากมาก ลั่นมากๆครับจากเมื่อก่อนนะฮะที่เป็นท่อคู่ตัวของเขานะ ใส่คันนี้ไว้ด้านเลยเดี๋ยวต้องไปลองขี่ดูครับว่า feel จะเป็นยังไงนะครับลั่นแค่ไหน แล้วก็ลอง Quick Shifter กันหน่อยละกัน ไป เรียบร้อยครับผมก็หลังจากที่ไปลอง feeling มานะครับผม กับเจ้าตัว Quick Shifter นะครับนี่ในตัวHonda CBR 600 RR นะครับคันนี้นะฮะ ต้องบอกเลยว่า Quick Shifter เนี่ยทำงานได้ดีมากนะครับก็อย่างที่บอกครับมัน Quick Shifter เนาะ ขับโดยที่เราไม่ต้องกำคลัตช์อะ ยิ่งถนนดีๆยาวๆเนี่ยคือ feel คือแบบว่า ตบปั๊บปั๊บได้เลยนะครับ แต่ว่าที่ผมไปลองเนี่ยถนนเนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบเย็นๆพอดีแล้วรถเยอะหน่อยก็อาจจะไม่ได้ลองแบบขนาดแบบยาวๆอะไรขนาดนั้นนะฮะแต่ว่า shifter ตอบสนองดีมากครับกับเจ้าตัว 600 RR คันนี้ เพราะว่าอีกอย่างคือมันต้องแบบใช้รอบหน่อยนะฮะแบบลากรอบประมาณสัก 7-8,000 รอบอะไรเงี้ยแล้วก็ตบนะครับมันก็จะสนุกหน่อย แต่ว่าระยะทางถนนที่ผมไปลองเนี่ยมันไม่ได้ยาวมากนะครับ แล้วก็รถติดด้วยนี่ฮะก็อาจจะ safe ในความปลอดภัยนิดนึงนะฮะแต่ว่าทำงานตอบสนองได้ดีมากๆครับ แล้วก็ขี่สนุกมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะเมื่อก่อนเนี่ยต้องกำคลัตช์เนาะทีนี้ไม่ต้องกำครับ ก็กำอยู่เกียร์1เกียร์2ประมาณนี้ ก็สนุกสนุกครับยังคิดถึงเหมือนเดิมครับ แล้วก็เสียงท่อนะครับของ Arrow นะฮะ Lazada ของเรานะครับ ก็โหลั่นแสบดากมากนะฮะเพราะว่าจากก่อนหน้านี้ท่อเดิม มันก็ดังพอสมควรแล้ว เจอท่อนี้ไปแล้วแบบโหสะใจมากนะฮะนี้ก็พามาอัปเดตนะครับกับเจ้าตัว Honda CBR 600 RR คันนี้นะฮะหลังจากที่เป็นปีแล้วนะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับ ก็มาอยู่กับเจ้าของของเขาจริงๆนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสแวะเวียนมาถ่ายให้คุณผู้ชมได้ชมกันดูนะฮะใครที่สนใจ ก็ลองหาเก็บกันดูได้นะครับ ราคาตอนนี้ผมไม่แน่ใจละ แต่ตัวนี้คือเจ้าของน่าจะเก็บแล้วครับ ก็ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวไงมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมหรือว่าไปออกทริปด้วยกันนะฮะ เดี๋ยวไว้ถ่ายกันให้ชมอีกทีนะฮะสำหรับใครที่สอบถามมานะครับกับเจ้าตัว CB 400 นะครับคันสีแดงตูดเป็ดแค่นั้นนะฮะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสไปอัปเดตรีวิวให้ชมกันอีกครั้งแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้กันนะครับ สนุกสนุกขำๆแบบนี้นะฮะ ชิวๆ ก็ฝากไว้ครับกับช่อง Porjai Rider นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ